โอ้ย เบิ่งคักแท้ลูกพี่ <laughs> โอ้ย เบิ่งคักเบิ่งแหน่เด้อเดี๋ยวนี้
เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
อืม สุดยอดมากเลยครับผม
อ่าเดี๋ยว
สุดยอดทั้งนักร้องทั้งแดนเซอร์นะครับ
ตอนนี้เอ่อเข้าฉากกับร่วมกับน้องๆแดนแล้วค่ะเมื่อกี้มีฉากเดียว ผ่านเร็วค่ะแต่ละฉากน้องว่าแบบค่ะออนซ่อนแดนเซอร์เลยสิไปอยู่
อืม อยากไปเป็นผู้จัดการ อั่น แดนเซอร์
โอ้สิไปอยู่เสด็จแบนแล้ว
เอาแล้วอ้ายผมบัดนี้ อยากไป แหน่ไผ
อันฝาก ฝากคลิปนี้ถึงบอส
บอสครับ
อยากสิไปอยู่ อั่น สะเดิดแบนล่ะครับบัดนี้
อยากไปอยู่สะเดิดแดน เบิ่งแหน่พู้น มันเป็นตาอยู่กะด้อ
อ้าแม่นเนาะอ้ายเป็นตาอยู่เนาะ
อืม จั่งใด
ไป ให้ไปนำแหน่เด้อ ให้ไปนำแหน่
คันไปหลายหลายมันสิบ่คู่กัน
หกคน
พระเอกรถแห่ของเราก็มานะครับ
คนอยู่หกคน
อันนี้ช่องป่าช่วยครับนี่ช่องป่าช่วย
สวัสดีครับ
สวัสดี
ปราโมท
โอ้สวัสดีช่องป๋าช่วยด้วยนะครับ
ครับสวัสดีช่อง ป๋าม่วนครับ
สวัสดีพี่น้องเอฟ
มาเฮ็ด
ซี ครับ
มาถ่าย เอ็ม วี ครับผม
เพิ่นบอกว่าหมอดูทำงานไปมื้อนี้หมอดูทำงานไป
ทำ ทำงานบ่ได้มันหลายคิว
มันหลาย
สิเบิ่งให้ผู้นั้นก็เสียดายผู้นี้
<laughs>
แม่น นางเอก นางเอกครับ ฮีโร่เราบ่ผิดหวังครับพี่น้อง
หลังจากถ่ายทำเสร็จแล้วอ้ายเราก็สิทำการดูลายมือนะครับบัดนี้ <laughs>
เออ คือในวงใช้ไม่ได้แล้วใช่ไหม ในวงดูกับ
<laughs> ในในวงดูหมดแล้ว
ในวงดูหมดแล้ว
เอ
ดูดูหมดแล้ว
พี่ออสพี่มีไลน์ชมพู่มีแชทชมพู่ไหม
อ
ทักหาให้หน่อย
ทักว่า
หนูไลฟ์สดอยู่รับสายไม่ได้
จ้ะได้เลยจ้ะ
มีมีอะไรด่วน
ได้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 เดี๋ยวบอกให้
น้ำเพชรก็สุดยอดอีหลีครับ บู๊ยออกลูก
เปลี่ยนเพลงนะ เปิดเพลงนะ
ออกลูกปั๊บนี่ลุยงานเลย บ่ธรรมดา
คุณพอสวยมาก
อืม
มาตามบอสเจ้าได้ใครจะมันจะทำงานได้ทุกวัน
เลาออก เดี๋ยว อิหยังเกาะ วรชัยว่าหยังเกาะ ออกลูกปั๊บก็เฮ็ดงานโลด
เออ
เอา เอาเลาท้องใหม่ติ
ท้องค่ะ
ท้องใหม่อีกติ
ท้องมาอีก โอ้
<coughs> เออ ว่าสิถามว่า
ยไปละชีวิตเขาไม่ได้ไม่อย่างไม่ได้ท้องแล้วก็คลอดแล้วท้องแล้วก็คลอด
ว่าสิว่าอีกอยู่ คลอดบ่หั้นมีอีกแล้วพี่น้อง
พอแล้ว
<laughs>
ว่ามันรักมีอีกแล้วติ
นั่นตินั่นติ
ก็จั่งว่านั่นตั่ว บ่แม่นมีอีกแล้วตินั่น
เอาละ
อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย
ฮะ
เพื่อนอะ โอ้ย
ตายบ่สูตายบ่ตายบ่ตายบ่
น้ำลายไหลไอ้เซ็ตเลยเซ็ตเลยเซ็ตเลย
อื ม ไม่ ไม่ มันไหลอยู่นี่ล่ะ
ปีแล้ว
เข้าไปอยู่ห้องวันนี้
หัวลงอีกได้ปะ
เพชรพลอยจะเข้าไปอยู่ห้องวันนี้บอกแม่บ้านหน่อยห้องไหน
พระเอกพระเอกเขมมาแทนเสี่ยนนท์บ่พะนะ
ห้องสอง
ห้องสองคือห้องที่ไหน
คุณสไตล์หัวใจหมอลำครับพี่น้องนะครับนี่แหละ
เปิดเพลงได้เดี๋ยวขอขออนุญาต
พี่บอกว่าโอเคนะว่าบอกให้นะ
เริ่มใหม่ครับพี่น้องเมื่อกี้เพิ่น
สถานที่ตรงนี้ก็เป็นสถานที่เดียวกันกับน้องชมพู่นะครับ มาถ่ายเพลงผัวป่ากะงำโลดนะครับ บ้านปูนขอนแก่นนะครับ
ห้องสองคือห้องปั๊บเหรอ
ห้องสองถัดจากห้องหนูไปอ่ะ
นางเอกก็งาม
ถัดจากห้องหนูไป
ทีมแดนเซอร์เราก็งามครับพี่น้อง สุดยอดเลยจริงๆ
แต่ว่าหนูไม่ได้อยู่ในนู้นไงหนูไม่รู้ว่าตอนนี้ใครนอนในนั้นไง
สุดสวยล่ะ สุดสวย
จะได้จับเขาออกไปนอนห้องสามสี่ห้าหกไง ต้องให้เพชรพลอยกับชมพู่เข้า
สิให้พี่น้องฟังอัน sample หัวมันซื่อๆเลยพี่น้องครับจังๆมันสิบ่ได้ฟัง
ผมบ่ต้องถ่ายหยังดอกผมถ่ายไอ้เขมมามา อั่น ซ้อมหางเครื่องก็โอเคแล้วล่ะคลิปนี้
คือจั่งเพลงบอสโจนี่ฟังแต่ดนตรีมัน สุดยอดครับ
บ่แม่นคนเที่ยวไปมักเที่ยวบ่แม่นคนดื้อแต่ข้อยเป็นคนมักลอง
อ่าติดตามครับพี่น้องครับ
ผู้บ่าวทางไกลที่หวังสิได้มาจอง
ครับผม
มาจอง มาจอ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  ให้ฝันเอาเด้อ เป็นหยังเกาะพี่อิจฉาหยังเลนส์กล้องบัดนี้
ฮะ ไปอีสานเล่นกล้อง
เป็นหยังคือไปอิจฉาเลนส์กล้อง
เอาเล่นกล้องมาได้สัมผัสน้องๆเด้
โอ้ ได้จ้อง
อืม มันได้สัมผัส
ได้ส่อง
บ่มันเล่นกล้องมันสัมผัสตัวน้องเดะเห็นบ่
แม่นอยู่บ่
เราแพนกล้องไปนี่มัน กล้องน่ะมันสัมผัสตัวน้อง
สัมผัส
อืม
มี
กอดน้องไว้เบิดเลยพู้นน่ะ ทีมงานคชาแดนซ์นะครับพี่น้อง
อิหยังแดนเกาะ
คชาแดนซ์
อ้าว บ่แม่นเสดิร์ดแบนด์บ่
ทีมงานนี่แดนซ์นะ
อ๋อ
ทีมงานแดนซ์แต่ว่า
แต่ตอนนี้มาเป็นเสดิร์ดแบนด์แล้ว
แม่นมาอยู่มาอยู่ในทีมเสด็จแล้ว
อิจฉาฮอดเลนส์กล้องพี่น้องเอ้ยบัดนี้
อิจฉาเพิ่น
<laughs> หือเลนส์กล้องแตก
อิหยังล่ะ ไปถ่ายรูปให้น้อง
ว่าจะจับอัน นั่นคือเป็นอันสี่ ใครแน่อยู่เป็นของเจ้าของ
เลน เลนส์กล้องแตกเลยวะ
เอาอันยามใดสิให้ใส่ชุดเกาะ
อันไทยไทยเร็วๆก่อน เจ้ามีหน้าที่แน่นอน เก็บของซอยข่อย
เอาบ่อันบอสว่าให้เป็นพระเอกนี่แหม
ข้าเจ้าตัว ข้าเจ้าตัว เก็บของซอยน้องเพชร
บอสตั๋วติ
ย้อนมาข้าจะบอกสุฟัง
เออเอา
ย้อนมาพ่อใหญ่โจทย์ระบางซี
อืม
เฮาบ่ได้อยู่
อืม
เออแต่เฮาสิให้คนไปซอย
มนี่บ่จ้ะ
แล้วก็เลยตัวเจ้าแต่บัดเนี่ยเออ
ตัว
เออ
เนี่ยละคนสิมายก
สิมายกของขึ้นรถซอยแม่นไอ้เขมนี่บ่จ้ะ
แม่แม่แม่ แม่นไอ้เข็ม
บ่แม่นเดะ
สัมพ่อหันเห็น
ไอ้บ่ละใจ
สัมพ่อหันเห็นย่างไปยกเก้าอี้ซอยน้องๆ
ก็ญ้อนไปเข้า
โอ้อันนั้นความเต็มใจ
ก็ญ้อนไปเข้าความฝันผมล่ะเนาะ
อืม
ผมนอนอยู่ก็สะดุ้งว่า ฮึ บอสบอกให้มาว่าซั้น มาด่วนว่าซั้นว่า
พุ่น
มัน
มันแม่นไปใกล้เพิ่น พู้นน่ะ
รอยยิ้ม แค่รอยยิ้มอีกแล้ว
แค่รอยยิ้ม
ขารอยอยู่เบิดเด้อ
เราเป็นพระเอกเราสิแพ้รอยยิ้มน้องๆบ่ได้
เออ เห็นน้องยิ้มจั่งซี้นี่ขาอ่อน แต่ว่าแนวอื่นแข็ง
ว่างมันบ่อ้วนอัน
ขาอ่อนอีหลี
เออแนวอื่นแข็งแทน
เล่
สาย สายหื่นนี่เป็นพระเอกหน่วยสองเด้อพี่น้อง อย่าเหมารวมเด้อครับเด้อสายหื่น
ร่วมกัน ร่วมกัน
ฮะ บ่ บ่รวม
ร่วมกัน
บ่รวม
ฮะ
แม่นเมื่อกี้ผู้ใดเกิด อั่น ตาค้างสองคนเด้อจ้ะเห็นบ่
นี่เด้
โอ้อันนั้นมันเผลอซื่อซื่อครับ
หั้นเขาเจ้าเห็นนำกัน
ใส่แว่นนี่บ่แม่นหยังเดะ
ปิดปกปิดไว้
ปกปิดสายตา อือ
โอ๊ย เฮ็ดทำเป็นรู้ดีเนาะ
เอ้าบ่รู้จั่งใดเนาะอยู่นำกัน
<laughs>
แพ้รอยยิ้มเพิ่นว่า
เอาอีกแล้ว
เพิ่นสิแล่นเข้าเดะบัดพี่น้องเพิ่นสิแล่นตึ๊ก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 เข้าเดะบัดเข้าอยู่นี่เด้อครับนี่นี่เด้อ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 ค่ะเด้อเด้อเด้อค่ะอย่ามายิ้มใส่กล้องยิ้มใส่กล้องพู้น
อันมานี่บ่แม่นว่ามาถ่ายอันนี้เดะ มาถ่ายอ้ายเขม <laughs> มาถ่ายอ้ายเขม <laughs> ผมมาถ่ายอ้ายเขม ผมนำมาถ่ายอ้ายเขมเดะ <laughs>
เมื่อกี้นี่ยิ้มแต่ละเทื่อนี่
มื้อวานนี้ก็เอมมี่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวน้อง
มื้อวานนี้
เอิ้นเบิ่ง
มื้อ
น้องพี่
ตื่นแล้ว บู๊ย พู้นน่ะ เอาใหม่กันนะอ้าย เอาใหม่กันนะ
เขาตอบรับพร้อมอ้าย
เนี่ย
เขาตอบรับน้องตอบรับ
อันนี้บ่ครับ
ก็พอดีนี่เนาะอ้าย
โอ้เพิ่มขึ้นบ่แม่นจับเงิกขึ้นเด้อ
ก็ได้ซื้อให้ข่อยแม่เนี่ยมันมันเห็นกันว่าสิห่าง
เมื่อยไปอีก
ฉันสิหาแนวให้เราซื้อให้ข่อย
ใส่แล้วดูๆจ้ะ
ให้เราบ่ายอีหยังสิแบบเดี๋ยวเดี๋ยวใส่เจ้าบ่ายของ อันใดพังข่อย
บายอีหยังบายอีหยังเพิ่นสิใส่บายอีหยังถามเบิ่งเบิ่งตื่นเต้น
บ่ายผมมันของแบบ
<laughs> แฮ่งหูผึ่งเด้อคันว่าของ <laughs> เอา เอา เนี่ย เนี่ย
แซมเปิลพี่น้องมาตั้งแต่ต้นปีพู้นละ
บ่แม่นคนเที่ยวแต่มักเที่ยวซื่อๆบ่แม่นคนดื้อแต่ข้อยเป็นคนมักลอง
เอา
ผู้บ่าวทางไก
ติดตามครับ พี่น้องครับ
ที่หวังสิได้มาจอ มาจอ มาจอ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 
โอเคครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม สวัสดีครับ